สำหรับอาการรักแร้ดำในคนท้องนะคะ เป็นอาการที่เกิดได้บ่อย สาเหตุหลักๆเลยก็คือฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะตั้งครรภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือว่าฮอร์โมน MSH ซึ่งส่งผลต่อเม็ดสีในร่างกายของคุณแม่นะคะ อาการดำเนี่ยค่ะไม่ได้เกิดเฉพาะบริเวณรักแร้แต่อย่างเดียวนะคะ บางคนเป็นตรงขาหนีบ แล้วก็บางคนทำให้เป็นฝ้าบนใบหน้าก็ได้นะคะ รวมถึงอาการรอยดำที่พบในคนท้องอีกตำแหน่งหนึ่งที่พบบ่อยก็คือรอยดำที่ท้องที่คาดเป็นแนวตั้งจากสะดือลงไปจนถึงหัวเหน่าหรือที่เรียกว่าไลเนียไนกรานะคะ อาการรอยดำที่เกิดในภาวะตั้งครรภ์เหล่านี้เนี่ยโดยทั่วไปดีขึ้นได้เองนะคะ ในเวลาประมาณ 3 เดือน 6 เดือนหลังคลอด และมักจะหายไปภายใน 1 ปีค่ะ อาการรอยดำบริเวณรักแร้เนี่ยนอกจากเกิดจากฮอร์โมนในขณะตั้งครรภ์แล้ว ก็ยังอาจเกิดจากพฤติกรรมการดูแลตัวเองของคุณแม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะยกตัวอย่างเช่นในคุณแม่ที่อาจจะน้ำหนักขึ้นเยอะเกินไปสักนิดนึงทำให้มีการเสียดสีในบริเวณเนื้อของบริเวณรักแร้เนี่ยเยอะนะคะ ก็ทำให้มีรอยดำเกิดขึ้นได้ หรือว่าอาจจะใส่เสื้อผ้าคับเกินไปเสื้อผ้าเสียดสีบริเวณรักแร้ก็ทำให้ดำขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นน้ำหอมหรือว่าโรลออน ถ้าระคายเคืองบริเวณรักแร้ก็ทำให้รักแร้ดำได้ ทีนี้สำหรับวิธีการรักษานะคะคุณแม่ที่กำลังอยู่ในภาวะตั้งครรภ์เนี่ยหมอแนะนำว่าไม่ควรที่จะไปซื้อยาลดเม็ดสีมาทาเองโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ายาลดเม็ดสีหรือยาทำให้ผิวขาวเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีส่วนผสมของสารต้องห้ามที่ทำให้ก่อให้เกิดอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้ เช่นสารในกลุ่มกรดวิตามิน A หรือว่าไฮโดรควิโนนค่ะ แนะนำว่าสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือพยายามควบคุมน้ำหนักให้ขึ้นตามเกณฑ์นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ไม่คับแน่นจนเกินไป แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อาจจะระคายเคืองในบริเวณรักแร้ เช่นโรลออน หรือว่าน้ำหอมที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ การรักษาจะมุ่งเน้นไปที่ในระยะหลังคลอดแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่ที่ไม่อยากรอให้หายเอง หรือว่ารู้สึกว่าช้าจนเกินไปนะคะ แนะนำว่าไปปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะเพื่อที่จะรับการรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสม ซึ่งอาจจะเป็นเลเซอร์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นยาทาเพื่อจะลดเม็ดสีนะคะ หรือยาทาในกลุ่มผลัดเซลล์ผิว ก็จะช่วยให้รอยดำในบริเวณรักแร้เนี่ยหายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ